今君
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับ MaDeS Channel อีกเช่นเคย วันนี้ MaDeS ก็จะมาไกด์ทีมลุย custom raid รอบนี้นะครับว่าใช้ทีมอะไรในการตะลุยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลย
愛だとか夢だとか。
มาอยู่ที่หน้าบอสแล้วนะบอสตัวนี้คือแบบยากนะครับ ผมบอกเลยว่ารอบนี้ยากมาก คือ 320 เนี่ย ถ้าเลือก buff ก็ยากอยู่นะแต่ผมจะเล่น 300 ให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วจัดทีมแบบไหนสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น แล้วผมก็จะมีทีมสำหรับผู้เล่น hardcore ด้วยนะครับทำให้ 2 ทีมโอเคปะทีมแรก แต่ก่อนจะไปทีมแรกเดี๋ยวเราดู skill ก่อนละกันนะครับ skill A1 เนี่ยถ้าความเสียหายรุนแรงในขอบเขตที่กำหนดใส่เป้าหมายที่ใกล้ที่สุดแล้วก็เหวี่ยงแขนไป skill นี้ต่อยแรงมากนะครับ ต่อยทีแบบเป็นล้าน A2 เป็นลูกแก้วครับ plasma ball ยิงพลังงานใส่เป้าหมายที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็อีกฝ่ายเป็นอัมพาตด้วย อันนี้ก็โกงนะบอส A3 เนี่ยเป็น skill เส้นตรงแล้วก็แรงมากๆนะครับลด EP ได้ ต้องระวัง skill A3 กับ A2 ไว้เลย passive เนี่ยหาก HP ต่ำกว่า 50% จะร่าย buff ให้เขานะครับทุกครั้งนะ แล้วก็จะมีแบบพวกลบล้างถูกลบล้างทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายนะคือสร้างความเสียหายเอาง่ายบอสอะมันจะตีแรงขึ้น อย่างการทำลายล้างเนี่ยมันจะโกรธมันโกรธจัดไงอ่ะผมจะเล่นทีมแบบว่าไม่เลือก buff ให้คุณดูก่อน คุณจะได้แบบว่าผ่านได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็เวลาเล่นนะ ผมแนะนำว่าค่อยๆเล่นจากเวลน้อยๆก่อนแล้วค่อยไปเวลเยอะๆโอเคนะครับ อย่าไปไล่ตั้งแต่เวล300 320 คุณผ่านไม่ได้หรอกครับมันยากทีมแรกนะครับที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นทีมนี้อีเลน่านะครับไคโตะเลเชลยูริเซีย แล้วก็เอราติกาธนูแสง ถ้าใครไม่มียูริเซียนะครับใส่เป็นเลโฮได้เลยเลโฮเป็นบอสซัมใครไม่มีธนูแสงนะครับใส่เป็นตัวที่เป็นตัว sup ก็ได้เลโฮกะยืนไหวอีกตัวหนึ่งอ่ะคุณเอาเลโฮคู่ยูริเซียก็ได้ หรือจะเป็นใส่เป็นฮอโรนานะครับมา buff damage ก็ได้หมดเลย หรือจะใส่เป็นดาบมืดตัวใหม่ก็ได้เช่นกัน ใครไม่มีตัวละครเลเชลก็ใส่มีอาร์ดาบมืดกลยุทธ์นะครับเลือกเป็น HP กับ Speed Recharge EP 25% เพราะว่าผมเชื่อว่าคุณน่าจะเกรดไม่ทันนะครับเกรดตอนกดยูริเซียหรือเลโฮคุณน่าจะไม่ทันกัน อย่างผมมาทันเพราะว่าผมมีเซต EP ในอุปกรณ์ แต่ถ้าผมเล่นแบบกลยุทธ์แถวกลางทำ damage ใช่ไหมมันก็จะไม่เห็นภาพ แล้วคุณไปเล่นจริงคุณก็อาจจะไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเล่นที่เป็น EP นะครับเพื่อให้เห็นภาพว่าเกรดคุณต้องทัน เวลาบอสกด skill A3 มา ต่อไปครับผมยูริเซียเลือกเป็น Awake นะครับ skill ที่ใช้ธนูแสงเอราดิก้าเลือกเป็นบอสซัมครับไคโต Awake อิเลน่าเลือกเป็นบอสซัมครับสร้างโล่หนามาก แล้วก็เลเชลเป็น Awake นะครับทีมนี้ได้เลยเหรียญตาครับยูริเซียเป็น Attack Speed กับอัตราเพิ่ม EP ธนูแสงเอราดิก้าก็เป็น Attack Speed กับอัตราเพิ่ม EP นะครับส่วนไคโตเนี่ยไคโตผมเป็น เซตคีนะครับเซตคี5ชิ้น ผมก็เลยใส่เป็นตัวของคี damage นะครับแต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นเริ่มต้นหรืออะไรแบบนี้มีของน้อยก็เล่นเป็น damage ultimate แล้วก็ ATK ได้เลยนะครับส่วนอีเลน่าผมเล่นเป็น def นะครับ def กับอัตราเพิ่ม EP แต่ถ้าผมแนะนำก็คือใส่เป็น EP 3 ช่องและ def 2 ช่องนะครับเลเชลผมใส่เซต damage ulti เพราะว่าเซตคีผมมีเซตเดียวเอาไปใส่ไคโตะเพราะว่าด่านนี้ไคโตะคือตัว damage แบกอยู่นะครับก็เลยต้องใส่ damage ulti ถ้าใครมีคี2เซตเลยก็ไปหาคี damage ใส่ครับกับ ATK ผมลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับแบบกดคูณ1เลยไม่กดคูณ2คูณ3เลยทั้งนั้น ตัวที่ไม่ได้กด skill auto นะครับจะเป็นแค่ยูริเซีย แต่คุณก็ต้องระวังเลเชลคุณตายนะ นี่ก็กดกลางโล่ครับอิเลน่า บอสจะต่อย1ทีก่อนนะครับปึ้งต่อไปบอสจะกด skill A3 ครับคุณกดยูริเซียรอไว้เลยปึ๊บ นี่ มันก็จะยิงมาครับ ปึ๊บ ตึ้ม เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ ไปมาเลเชลมันทำ damage เลเชลทำ damage เยอะกว่าไคโตะเว้ยอาจจะเป็นเพราะเลเชลได้ buff นะเนี่ยเลเชลผมได้ buff ที่เป็น Executor แน่ๆเลยอ่ะคุณเปลี่ยนไปใช้ผมใช้เลโฮใช่ไหมครับเปลี่ยนไปใช้เลโฮให้ดูแล้วเลโฮผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นเซต EP เซต EP เซตนี้ EP 2นะแล้วเลโฮเลือกเป็นฟอร์ซัมครับ เล่นคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยครับ อ๋อใช่เลเชลผมได้ Executor นั่นเอง กลางโล่อีเลน่าครับ ต่อไปบอสจะต่อยเราหนึ่งทีนะครับต่อยเราหนึ่งทีแต่คุณเกตอาจจะไม่ทันเห็นไหมขนาดเกตผมยังเกตไม่ทันเลยครับ ให้ยูริเซียเกตดีกว่าทันกว่า เลโฮเกตช้าไปยูริเซียคือเกตมาก่อนนั้นพอดีเลย เนี่ยครับ ก็ทีมก็จะประมาณนี้สำหรับทีมหนึ่งนะแนะนำว่าเล่นเลเวลแบบว่า200 220ขึ้นมา204 206 208 300 320นะครับค่อยๆขึ้นมาไม่ต้องรีบแบบมาถึง300อ่ะเดี๋ยวต่อไปไปดูทีม2กันต่อ ต่อมานะครับก็จะเป็นทีมที่2ที่ผมเล่นแต่ว่าทีมนี้มันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับแล้วก็คนแบบต้องเวลเยอะนะครับเวลประมาณ260ขึ้นไปน่าจะเล่นทีมนี้ได้นะครับ buff ที่เล่นก็เพิ่ม def นะครับ damage ระยะไกลอะไรพวกนี้คืออีกฝ่ายเราไม่ได้เล่นตัว damage ระยะไกลนะเราเล่นตัว damage single target นะครับแล้วก็ A3 บอสแล้วก็อันนี้ครับตัวละครที่ต่ำกว่า L5 ไม่สามารถต่อสู้ได้แต่ถ้าใครมีแบบ LR ธรรมดาก็เลือก LR อยู่ที่ตัวละครเราว่าตัวละครเรา rank เท่าไหร่นี่ทีมที่ผมเล่นถ้าดูในที่เป็นอันดับนะครับทีมนี้เลยยูริเซียไคโตะดาบมืดเฟเดริก้า มีอาแล้วก็ชาเล่ครับ ไปดูกันที่ setting ดีกว่า setting นะครับ เราจะให้ตัวเฟเดริก้าเป็นเหมือนตัวแท้งตัวหนึ่งแล้วกัน แต่จริงๆเขาไม่ใช่แท้งนะครับเราแค่สมมติภาพเฉยๆก็คือต้องทำให้เฟเดริก้าเลือดต่ำกว่า 50% แต่ต้องไม่ตายเลยนะ เพื่อจะเอาผล skill Berserk ครับ เวลา Berserk อ่ะมันจะกลายเป็นแท้งตัวหนึ่งได้เลย แล้วก็จะตีแรงมากนะครับ ตีแป๊บเดียวบอสตาย แต่คุณต้องทำให้เข้าเงื่อนไขนี้ให้ได้ ซึ่งยากมากๆ ยากมากจริงๆ จะมีไคโตะนะครับ มีอาชาเล่ยูริเซีย ดาบมืดเฟเดริก้ากลยุทธ์เลือกเป็นเคลื่อนพลโจมตีครับ สั่งการเลือกเป็น Attack Speed หรือจะเป็นแบบพวกชาร์จ EP ตรงนี้ก็ได้นะครับ ชาร์จ EP ให้กับตัว sup เราก็คือยูริเซีย ตั้งค่านะครับ มี R แต่ต้องไม่ใส่ของอะไรเพื่อลด ATK นะครับ ATK ต้องน้อย ตัวที่จะได้ buff จาก passive ของดาบมืดนะครับเฟเดริก้าก็คือตัวเฟเดริก้าเอง แล้วก็ไคโตะมี R ไม่ได้นะครับ มี R ต้องไม่ได้ เพราะมี R เนี่ยมันมี skill ที่เพิ่ม ATK เยอะ ผมเลยต้องลดของลงมา เพราะฉะนั้นคุณต้องลดของครับถอด plug-in ได้ไม่เป็นไรไม่ได้มีผลเราเอามาเพื่อกด skill Awake อย่างเดียว ตั้งค่า skill นะครับไปดูกันดีกว่าชาเล่ Blossom ยูริเซีย Awake นะครับดาบมืด Awake อยู่แล้วไคโตะ Awake ครับผม แล้วก็เหรียญตานะครับชาเล่ Attack Speed อัตราเพิ่ม EP ยูริเซีย Attack Speed อัตราเพิ่ม EP ครับดาบมืดถ้าใครมีเซตคี5ชิ้น หรือเซตคี3ชิ้น2 damage ก็เล่นเป็นเซตที่ damage กับ ATK ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็เล่นเป็น damage ulti ATK ได้เหมือนกันไคโตะถ้าใครมีเซตคี5ชิ้นเลือกคี damage นะครับถ้าคุณไม่มีก็ใส่เซตเป็นแบบ damage ulti ATK ได้เลย ส่วนมี R ครับ Attack Speed กับอัตราเพิ่ม EP ครับ ตามนี้ได้เลยน้องมี R นะ คุณต้องเล่นทีมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องให้ตัวของเรียกอะไรนะเฟเดริก้าเนี่ยเลือดต่ำด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ยูริเซียเราจะ manual นะที่เหลือ auto หมดเลยครับ อ่ะนี่ครับเฟเดริก้าเข้าสู่โหมด Berserk ครับตีซอยดูดิซอยซอยโอ้โหตายครับ นี่แหละครับ คือถ้าเฟเดริก้าคุณแรงมากอ่ะมันจะเอาลงประมาณนี้เลย ก็คือแบบว่าพอกด Berserk ตรงเมื่อกี้ใช่ไหมสับฉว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 บตายเลยครับ คุณยังไม่ทันได้เล่นยูริเซียหรืออะไรด้วยซ้ำแต่คุณต้องทำเงื่อนไขให้ได้ก็คือให้เฟเดริก้าเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50% นะครับ แล้วมันจะเข้าสู่โหมด Berserk ตีแรงแถมถึกด้วยเป็นตัวแทงได้ แต่ก็นั่นแหละมันยากเกินไปนะครับ แต่ว่าพอเข้าสู่โหมดนั้นคือกระซวบตายหมดเลย ลองไปปรับใช้กันได้นะทีมนี้ หวังว่าคลิปไกด์ตัวของ Custom Raid นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDeS Channel MaDeS จะมีคลิปไกด์แบบนี้ สาระแบบนี้ ให้ทุกคนได้ enjoy นะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Even if we've already seen the ending credits, well, I don't mind, 'cause I can just rewind it. From now on, you and I, let's make a new story. Do you want to wish my heart belongs? Why the night sky is dark in the All the world slows down and you shine brighter. You're the only one who guides me through the night. So take my hand, never let go. Even when my life gets so hard, 'cause I know you'll see I'll make it for real as long as you're here with me.
スターシードアスニアトリガー。